คุณธรรมกล้าหาญเชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชานี่คือนัก
นายสุพัฒน์ เงินทิพย์ นายวรวุฒิ ชัยสวัสดิ์ นายพันแสง สาโรจน์ นายวิชิต แต่เจริญ นายณรงค์ ธนพร ชุมโชคศรีทวี นายปรีชา หินสม นายเสถียร คำหวาน นายสวง แจ้งนคร นายธีรพงษ์ ทิยสา นายทวี ใจมุ่ง รับเสร็จแล้วเดินอ้อมด้านหลังนะคะ ไม่ตัดกล้องหน้าผู้ นายพรชัย สุวรรณจักร นายนิพนธ์ สิริสมบูรณ์ นางสาวลัคนา ทองมะลิ นายฤทธิรงค์ พิบูล นายสมศักดิ์ ตังเฮง นายเดชาวัฒน์ เอี่ยงแจ่ม นางสาวจันกาญ สาสุภา นายบุญส่ง สังขรแก้ว นางสาวสุกัญญา จิระเมธากุล
ฝากฝากถ่ายรูปนะครับ
นายกมลพันธ์ มโนพงษ์วัฒนา นายสรัฐา กว่างสันเทีย นางนางสาวชลธิชา ศรีดี นางอนัญญา วรฉัตร นางสาวรักยิ้ม คมขำ นางสุวรรณ สุขผล นางมาเรียม สิงห์มา
เอ้ยแล้วผมวะชื่อผมอ่ะ
นายตุ๋ย จันทร์สุบิน นายจำลอง วิเศษ นางสุจินา โชติกวี นางพัฒนา เฉยสวัสดิ์
อพอก่อน
ลำดับต่อไปเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะคะ นายกฤษพงษ์ บุญปอบวรโชติ นายสุวิทย์ เกษมรัชตะ
นี่นี่พี่
นายตะวัน พันเสือทอง นายธนพล เหือดไทยสงฆ์ นายมานพ สมมาตร นายธีรปัญญา คลื่นทองดี นางสาวจิราพร พึ่งปัญญา นายสุทัศน์ นรสิงหเรืองฤทธิ์ นางมาลัย ถันตาล นางสิริกันต์ เกษรกุล นายอ๊อฟ เวียงคำ นายอาทิตย์ ศรีทอง นายไพศาล ตาหมี นาง นายวัฒนลักษณ์ เสียงเจริญ ลำดับต่อไปเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตนะคะ นายวิระหมูชู นายพัชรพลผู้ภูอ่าว นายภัคพสุทธิ์พสุดวรพัฒน์ นายเจเหมศาสตร์ นายสุภสิทธิ์วรพิสุทธิวงศ์ นายชิษณุพงศ์ตินตชาติ นายจักริดชมเชย จ่าสิบตรีสราวุธนุ่มละมูล นายอาทิตย์ชัยสายธนู นายอดิศัยวรรณรัตน์ นายนิติวัฒน์แก้วเมืองทอง นายฉัตรชัยสุขโชติ นายธนวัฒน์ผ่องพรหมราช นายพงศักดิ์อยู่เกิด นายอดิศรบุญประจง นายไพวันบุญร่วม นางสาวมณฑรัตน์พัฒนภักดี และลำดับต่อไปเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักป้องกันนะคะ นายธนรัตน์น้อยนาถ นายสยามเทียนดี นายชนะนันท์ศิลารัตน์ นายมานพบุญเลิศ นายทิติชัยเฉลิมกลิ่น นายกังวานสารักษ์ นายสมบัติฉัตรทอง นายอรุณจิตหัสนะ นายเอกลักษณ์งามสง่า นายพันธนัทเจตเสน นายสุนทร แก้วคำใส นายอดิศักดิ์ เปรมณี นายวิทยา สุวรรณพงษ์ นายปิยพงษ์ บุญธรรม นายกิติศักดิ์ จันใต้ นายจารึก ศิริมงคล นายธีรศักดิ์ โสภณ นายสมชาย เกตุแย้ม นายธนพล สุกะมงคล นายชนกานต์ ชูฤกษ์ และนางสาวนางสาวสุกัญญา จิระเมธากุล